อ่าไป
โอเค เนยอยู่ในสายปะน่ะ
สายปะน่ะ
โอเค อ่า มาที่ step แรกกันก่อนนะทุกคนนะ โอ้โห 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 อ่า ข้างซ้ายเป็น อ่า ประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยนะ ข้างขวาจะเป็น ประตูทางเข้าห้อง ไอ้ค่ายก่อสร้าง สรรพสินค้า ชื่อดังของ ญี่ปุ่น ซ้ายจะเป็น
โอ้บรรยากาศดีจังเลย
เออ
นั่งรถสามล้อนะโคตรดีเลยว่ะ ลมมันเย็นสบาย
ใช่ใช่ใช่
ถ้ารถกระบะเหม็นแอร์ว่ะ
เออ
ก็นั่งได้นะ แต่ต้องใส่แมสอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ ข้างซ้ายจะเป็นจะเป็นทาง เอ่อทางเข้าป่า ข้างขวาจะเป็นสวนของหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่ง
ไร ไร
ไม่รู้
ไม่รู้อะอาจจะไปห้องอื่นก็ได้
ใครเองก็ลองจอดถามเขาดูไหมล่ะ
อ่าต่อไปจะเป็นข้างซ้าย ข้างซ้ายจะเป็นศาลเจ้านะคะ ศาลเจ้าที่เจ้าทาง ข้างขวาจะเป็น ทางเข้าตลาด
ว้าว โอ้ย ช้าๆหน่อยก็ได้หรอก จะบิดไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห พี่ตั๊ก ดีนะเราเกาะกันแน่นน่ะ
ใช่ใช่
สงสัย คนขับวิน เขาชอบซิ่ง
เออ เอาข้างซ้าย ข้างซ้ายจะเป็นร้านขายขนม ทางซ้ายทางขวาจะเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
ว้าวลมเย็นสบาย เออ เฮ้ย พี่ตั้งเอาร่มมาหรือเปล่า
เฮ้ยเอามาเอามามา
เฮ้ย เอามามามา มากางร่มกางร่ม ฝนมันตกแล้ว ดีนะฟ้าไม่ร้องด้วยย้าย มาแต่ฝนนะ ฟ้าอย่ามานะ
อ้าวข้างข้างซ้าย จะเป็นเซเว่น ข้างขวาจะเป็น ประตูทางขึ้นตึกใหญ่ของสำนักงานปปช เรียกงาน ปปช ทางซ้าย จะเป็น ตึกใหญ่ของสำนักงานบริษัท บี ที เอส ข้างขวาจะเป็น ประตูทางเข้า เซ็นทรัล
<laughs>
อาทีนี้ทางข้างหน้าที่เราจะขับไปที่เราจะขับผ่านมันจะเป็นทางทางมืดมืด มันจะเป็นทางทางที่มืดมากๆเพราะฉะนั้น เอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อต้องผ่านตรงนี้ไป ฝั่งซ้ายจะเป็น ประตู ทางเข้าวัดวัดหนึ่งนะคะไม่รู้ชื่อวัดอะไร ประตู ฝั่งฝั่งขวาจะเป็น เอ่อ ร้านขายดอกไม้
ว้าว สุดยอดไปเลย
อ่า อ่า ประมาณอีกสองกิโลเมตรก็จะถึง อ่า ตู้กดน้ำน้ำตู้กดน้ำจะอยู่ฝั่งซ้าย เราก็ดูถัดไป ที่กรอกน้ำก็อยู่หน้าประตูทางนั้นไป อ่าตอนนี้ สั่งซ้ายเป็นที่กดน้ำใครจะไปกดน้ำกดน้ำ
น้ำเอามาห้าขวดนะพี่ตั๊กยังยังไม่หมดเลยอ่ะ ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวค่อยกดดีกว่า
อ่ะโอเคโอเค ทางขวาจะเป็น ประตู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 เลยประตูเลยของบ้านของใครก็ไม่รู้ บ้านหลังใหญ่
เออ ใช่น่าอยู่อ่ะ
อ่าฝั่งซ้ายจะเป็นร้านขายของเล่นนะ
เราไม่มีลูก เราไม่รู้จะซื้อไปให้ใคร
เอ็นจะมีตุ๊กตาอยู่ ทางขวาจะเป็น ร้านขายร้านขายผลไม้ผลไม้
โอ้ เดี๋ยวเราไปหาซื้อปลามาย่างกินกันดีกว่าเนาะ
ปลาน่ะเป็นอยู่ไกล
ใช่ใช่
อยู่ไกลอยู่ไกล อ่าทางนี้ผ่านมาได้แล้ว ทางนี้ทางนี้เป็นทางสว่างแล้วนะฮะ ฝั่งซ้ายจะเป็นสถานีรถไฟฟ้า ทางขวาจะเป็น
ทางขวาจะเป็น
อ่า
อ่า
เมื่อกี้ใครทำอะไร
เมื่อกี้ใครทำอะไร
<laughs> ทาง
<laughs>
ทางขวาจะเป็น
ทาง ทางขวาจะเป็น
ร้านขายลูกชิ้น
ร้านขายลูกชิ้น
ฮอทดอก
ฮอทดอก
เฮ้ยกินกินลูกชิ้นก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปซื้อปลามาย่างเพราะว่าพวกเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลย
อ่าอ่า อ่าอ่าหยุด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  อ่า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 จอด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 ครับจอดจอด
อ่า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 จอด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 ครับจอดจอด
อ่ะจอดจอดจอด
หาที่จอด
จอดจอดจอด
จอดจอด
หาที่จอด
จอดจอด
อ่าฮะเต็งเต็งจอดจอดตรงนั้นเลย
อ่าฮะเต็งเต็งจอดจอดตรงนั้นเลย
เลี้ยวขวาไปจอดตรงนั้น
เลี้ยวขวาไปจอดตรงนั้น
โอเค
โอเค
ฝนตกเลย
อ่า
โอ้โหฝนยังไม่อยู่ตกเลย
อ่า
ตกเลย
ขนาดมาไกลแล้วนะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปซื้อเอง
อันนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปซื้อเอง
เองอยู่บนนี้แล้วกันเอาถือ
โอเค
อยู่ตรงนี้แล้วกันเอาถือร่มไว้เอ้ยเอาเอาเอาร่มมาเอาเอาเอาร่มมาทีละครั้งเอาคนละครั้ง
ร่มไว้เอ้ย ทีละครั้งเอาคนละครั้ง
โอเค นั่นฝนหยุดพอดี
พี่ครับเอ่อ
พี่ครับเอ่อ
เอ่อลูกชิ้น
เอ่อลูกชิ้น
เอ่ออย่างสองถุงแล้วก็ฮอทดอก
เอ่ออย่างสองถุงแล้วก็ฮอทดอก
อย่างละสองถุงนะคะ
อย่างละสองถุงนะคะ
โอเคได้ค่ะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดนี้ หนึ่งร้อยบาทพอดีค่ะ
อ่านี่ค่ะ
อ่านี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าไปแต่ครับ
อ่าไปแต่ครับ
อ่า
อ่า
มาเลยอ่ะเอาไปกิน
มาเลยอ่ะเอาไปกิน
มานั่งพักกันที่สถานี
ว้าว
มานั่งพักกันที่สถานี
อันนี้คืออะไร
สถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุด
อันนี้คืออะไร
สถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุด
อ่านี่ก็จะไปนี่ก็จะไปสามร้อยต่อนั่นน่ะ
อ่านี่ก็จะไปนี่ก็จะไปสามร้อยต่อนั่นน่ะ
มาพักนี่ก่อนดิจะไปสำรองอะไรก็มาพักนี่ก่อน
เออ
นี่ก่อนดิ สำรองอะไรก็มาพักนี่ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวอีกตอนหนึงอีกตอนหนึ่งเดี๋ยวจะ
อ่ะกินจ้ะ
อ่ะกินจ้ะ
พาไป เดี๋ยวจะ พาไป อ่า ไป บี ที เอส กัน ไป บี ที เอส ไป บี ที เอส กัน
อ่า
กินลูกชิ้นอยู่บนสถานีรถไฟ <coughs>
ต้อง
พูดถึงลูกชิ้นก็หิวจริงๆซะแล้ววะ
ต้อง
อ้าว พวกเธอสามคนมาที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย
สามคนมาที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย
เอา ข่อยก็มานี่ประจำอยู่ได้ล่ะ
อ้าว อ้าว ที่นี่น่ะ
ที่นี่
เขาไม่มีใครเข้าไปคุ้นกันหรอกนะ นอกจาก
นอกจาก
คนเดียว
เมื่อดูลักษณะแล้ว
โอ้ย
เมื่อดูลักษณะแล้ว
ไปใส่กระไปไปข่อยบ่อยากเสวนากับซุ่มหมู่เจ้า
ไม่อยากคุยเหรอ
ไม่อยากคุยเหรอ
เออ ก็ดีนะ
ก็ดีนะ
เพราะฉันก็ไม่อยากนัดเจอกับคนจะคุยกับคนซ้ำต่ำอย่างพวกแกเหมือนกัน
อย่างพวกแกเหมือนกัน
เอา แล้วผู้ใดบอกให้เว้านำล่ะ คือบอกหุบปาก
ก็ฉันก็มาดู
ก็ฉันก็มาดู
ว่าพวกแกสามคนก็มาที่ที่สถานีนี้ด้วย
สถานีนี้
มาจะไปไหนกันละจ๊ะ
จะไปไหนกันละจ๊ะ
ไปใส่ก็ได้บ่หนักหัวกระบาลเจ้าดอก
นี่ฉันถามแกดีๆนะ
ถามแกดีๆนะ
เอาแล้วเจ้าเคยเว้านำข่อยดีบ่
ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจแล้วเพราะว่า
สนใจแล้วเพราะว่า
จะกินที่ฉันต่อดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไปไปไป
ขอขอขอหน่อย ขอขอหน่อย
เอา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 
ไอ้ครับค่ะครับค่ะ
พอแล้ว บักห่านี่การทะพานดีแท้
บอกแล้ว บอกแล้ว
ไปดีกว่าเบื่อคนที่ชอบใช้กำลัง ฉันยังไม่ได้เธอล่ะใช้กำลังอะไรกับพวกแก
อะไรกับพวก
แกก็ทำฉันซะละ
ทำฉันซะละ
ๆตบปากมันจากทีดิ เอาตบปาก ปากมันอยู่ใส่
จัดมาเต็มแมปเลย
เออ
จัดมาเต็มแมปเลย
สายกันเถอะสายกันเถอะ
แล้วฟ้ามาเอาคืนเด้อ
ฉันว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยพี่ว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ
เออ นั่นน่ะดีพี่ตั๊ก
ไปถามแล้วแต่ดีไหม
ถามแล้วแต่ดีไหม
ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ